สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ตอนนี้ครับผมกะยังคงได้อยู่ที่ประเทศสปปลาวคือเก่านะครับ ตอนนี้ครับผมกะสิได้พาพี่น้องครับมาเบิงวัดพระแก้วเขาเอิ้นว่าวัดพระแก้วหรือว่าหอพระแก้วสวัสดีครับฮะอลิสาเรียกว่าหอ
พิพิธภัณฑ์หอพระแก้ว
พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วใช่ไหมครับมาเขาก็สิเดินทางกันไปสบายดีสบายดี
สบายดี
สวัสดีครับหนุ่มไทย
ครับ
หนุ่มไทยอยู่โอ้ยบ่เว้าถึงหลายดอกอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหอพระแก้ว
พระแก้ว
เนาะเดี๋ยวสิให้น้องๆพาเลาะชมเบิงน้องๆเป็นไกด์นะครับ มีสิ้นใช่ไหม
เจ้า
<laughs> อ่ะ
คนไทยก็ค่ะ
ปากแว่นะได้คลิปเนี่ยเว้าใจใจใจแจ๊ะนะนะ
มาลาวต้องรอลาวเด้อ
โดย โดยโดยโดยเอาเงินนะโอ้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาหลายนี่คุณมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะนะหนึ่งสิ้น
เกาหลี
ฮึ
Korea.
เขาเนี่ยเอออดิสาเก่งอ่ะเก่งมากเลย
I'm
อ่าอ่า
I'm from Korea.
คุณคุณไปเรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ยคุณคุณยังไงลอง present ให้ดูได้ไหมพอพอพูดมันอยู่ได้ไหมว่าวันนี้หนุ่มไทยยินดีต้อนรับหนุ่มไทยเข้าสู่ประเทศลาวเนี่ยภาษาอังกฤษที่คุณเรียนมาเนี่ยเขาว่าไง
อิหยังวะ
แล้ววันไหนบอกว่าคุณไปเรียนพิเศษไง
Welcome to Laos.
เออ
อ่า today
พิพิธภัณฑ์
<laughs> today I อิหยังวะ
<laughs>
เอาเอาเอาไทยละดีสุด
เขินเขิน
เอาทดสอบ
เขินมันเขิน
อ๋อ
ทดสอบเด็กที่ไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษไง
อืม
ปะนะครับนายเคยได้ยินพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชไหมเคยได้ยินไหม
อืมไทยเขาเหรอ
ของลาวเนี่ย
ลาวเหรอ
ใช่
เออคุณคุณอยู่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบานประตูที่เก่าแก่ว่าซั่นเพิ่นว่าเคยมานะมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งครับบรรยากาศด้านในเลยนะครับว่า
คลิปนี้เราพาอันในมาเบิ่งตี
ถ้าในมาเบิ่ง
เออเพราะว่าเรามาแล้วเนาะ
บ่
เออ
ค่อยๆบ่เคยมาเนาะ
เคยเคยมา
มาเชิญด้านในเลยเดี๋ยวสิให้สาวลาว present มาหนุ่มไทยก็มาเรียนรู้เบิ่งแหน่นี่เพิ่นสิ present นำเสนอสู่ฟังนี่ว่าอิหยังเป็นหยังนี่
โอเค
นี่อันนี้ก็คือประตูประตูเก่าก่อนหน้านี้หันมันจะเขาจะจะใช้ประตูนี้
อืม
แล้วเขาจะ renovate ใหม่ก็คือประตูนี้ก็จะเก็บไว้
โดย
แต่ตัวอื่นหันก็ก็คือสร้างใหม่ปกติ
อืม
ประตูนี้ตั้งแต่พศสองพันหนึ่งร้อยสาม
สองพันหนึ่งร้อยสาม
กลุ่มกับคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ลองไล่ได้จากปีวิธีการไล่
ตอนนี้หันคศสองพัน
เพราะพศอันนี้ตั้งแต่พศสองพันสาม
ปีนี้
สองพันหนึ่งร้อยสามอืมสองพันสาม
สองพันสามสองสองพันสี่มันเอิ้นนั่น
ปีนี้ปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ไล่ไปดิ เอาพ่อสอนเอาลองมึงดิเอาตั้ง
ต้องมาคิดต้อง
ประมาณห้าร้อยไปปี
เออต้อง
เอาอันนี้มาลบอัน
แล้วนี่
เอาเท่าไหร่นะพอเท่าไหร่
เอาเอาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ้านเฮา
หกสิบเจ็ด
ลบ
แป๊บนึง
เอา
บ่มี
อืมเสียรถ
ลบ
ลบสองร้อยสาม
บ่อีเอาสองพันสี่ลบหนึ่งร้อยห้าสิบหกเออหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
อื ม
สองร้อยสามหรือสองพันสาม
ส่วนสองสองพันหนึ่งร้อยสาม
เออว่ะมันเป็นพศสี่ร้อย
สี่ร้อยหกสิบสี่ปีนี่คือปัจจุบันนี่เห็นบ่เอ้าอันนี้ก็เป็นปูนแต่เก่าแต่ก่อนของบริษัท
แม่น
คือถือว่าถือบันทึกในประวัติศาสตร์ลาวบ่นี่ประตูบันนี้
แม่นมีประวัติมีประวัติอยู่
ตั้งแต่ใส่อ่านให้ฟังแหน่ให้คนไทยฟังแหน่
ประตูนี้แม่นประตูดั้งเดิมพร้อมกับการสร้างหอพระแก้วตั้งแต่สมัยสร้างใหม่ๆเลย
โดย
คือปีพศหนึ่งพศสองพันหนึ่งร้อยสามหาสองพันหนึ่งร้อยแปด
อืม
ก็คือ
ก็คือมาแต่
มาแต่เก่าแก่
เออ
ก็คือกงกงกับพศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหาหนึ่งพัน
คือ คือตั้งแต่เก่าแต่ก่อนเนี่ย
ห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นเป็นอ่าพิพิธภัณฑ์เก่าอยู่แต่บูรณะใหม่แต่ยังคงเหลือบานประตูนี้ไว้แม่นบ่สิ่งอื่นนี่คือก็เฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาใหม่
เออเฮ็ดเป็น safety เขาเจ้านั่นล่ะ
แต่แต่ว่าจงจงตัวนี้ไว้ที่ที่มาตั้งแต่คุกแต่เข้าตั้งแต่เพิ่นเริ่มสร้าง
อันนี้ตั้งแต่ สมัยเจ้าไซเสถา
แม่นแต่แต่สิ่งสิ่งอื่นนี่เพิ่นก็ก่อสร้างขึ้นมาใหม่อยู่
ชัยเสถา
โดย
งานสำคัญก็คือตัวซุ้มประตู
อืม เอา ไปเบิ่งไปเบิ่ง
นะที่เป็นซุ้มประตูที่เป็นอิทธิพลศิลปะรัตนโกสินทร์คือใช้ระบบของเชิงกรอนซ้อนกันนะครับ
เห็นบ่
มีการ
บ่ได้
ยกเกล็ดแล้วก็
ต้องต้องแบบนี้นะ
ใช้มันแถลงเนี่ยประดับ
ขอถ่ายได้ไหมครับ
เขาให้ทายแต่ข้างนอก
แต่ในขณะที่ส่วนล่างเห็นไหมเสากรอบซุ้มกลายเป็นเสาที่ใช้ปากแลแบบล้านนานะใช้ปากแลเสร็จปุ๊บแต่ข้างล่างเนี่ยใช้ลายกาบที่เรียกว่ากาบคมสองกับศิลปะ
อืม เอาเสียงเพิ่น
นะมา
ครับครับครับ
ส่วนบานประตูเนี้ยผมจำได้ว่าในภาพถ่ายเก่าเนี่ย
เอ้า เจอกันอีกแล้ว
นะบาน
แล้วน่าจะมาเป็นทัวร์ติเนาะ
มีเขา
อืมอืม
เทวดา
เอาเสียงเพิ่นนี่หลังจากที่
ต้องหักสิจ้ะ
เข้าไปด้านในมาเป็นจั่งใดก่อนหน้านี้เพิ่นบ่ให้ถ่ายเข้าไปยกหยังเมื่อกี้
ไปยก
เมื่อกี้เขาไปยกผ้าเสียงมา
หิน
เออเล่าความรู้สึกที่ไปยกพระเสียมให้ฟังหน่อยพระเสียมบ่
ได้ยินเพิ่นว่าผ้าเสียงหรือผ้าเสียมเนี่ย
อ่า
อืมเอาครั้งแรกที่ยก
ก็ ก็คือตอนแรกข้อยก็คือขออธิษฐานว่า
อืม
อ่าคันขอให้ประสบความสำเร็จคันอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ในความคิดบัดนี้คันขอให้ยกขึ้น
อืม
บัดนี้ก็เลยยกบ่ขึ้นหนัก
อืมหนักแฮง
บัดพอลิสาบอกว่าคันเจ้าศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็ให้มันยกขึ้นให้มันเบาหรืออิหยังนี่ล่ะ
อืม
ข้อยก็เลยไหว้ขึ้นข้อยเลยจับ เอาหัวข้ามหัวก็ได้
<laughs> เนาะหนักอีหลีเด้หนักอยู่ อ่ะคือคือเพิ่น
หนักจริง
เฮาบุญบ่ฮอดแล้วเฮายกบ่ได้
เพิ่นเพิ่น บ่ว่าคือเฮารู้แล้วว่าเอ่อกิตติศัพท์ของเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้คือน้องบ่ทันได้รู้
โดยโดยแม่น
มาใหม่ก็เลย
บ่รู้
อยากลองอยากรู้
ถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานแล้วมันยกบ่ขึ้นแสดงว่าบ่
คนนอก
อืมเห็นบ่คนคิง
ได้แม่นบ่
คนชิงลุกอีหลีว่ามัน
ลุกเลยเห็นบ่ บอกเลย
มันมันเป็นเรื่องที่
เนี่ยแต่อันนี้คือสมบัติของชาติลาวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ่าต่างๆน่ะที่มีมูลค่าในแต่ละเก่าแก่
โดย
เพิ่นสิเอามาบรรจุไว้ตรงนี้
พออั่นอธิษฐานปุ๊บบัดเทื่อสุดท้ายสิยกนะแบบบ่ขึ้นจักหน่อยเลยเนาะ
อืม
บ่ขึ้นเลย อันนี้เราเราส่องหลังครับ
อืม อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเอา
เอออ่ะคอยคอย
ผม เพราะว่าตรงนี้คือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆของประเทศลาวเลยถือว่าเป็น
ซึมซับ โดย
มากๆละลายกันจนมาก
ม อืม <laughs> มรดกวะมรดกศาสตร์ของศาสตร์เลยเนาะในทุกสิ่งทุกอย่างเอาอันนี้คือซากปรักหักพังตั้งแต่เก่าแต่ก่อนย้อนไปสี่ร้อยหกสิบ หกสิบเก้าปีที่น้องในหานออกมานะครับ
ๆอันนั้นอัน
บ่มันเป็นเครื่อง
อันเอว่าเป็นหม้ออย่างก่อนอันนั้นเอ
อันนี้มันเป็นเครื่องหากินของคนสมัยก่อน
แม่นบ่
แม่นแบบพวกหม้อพวกอิหยังนี่นะเตา
อันนี้จะเป็น
ฐานพระอันนี้คือน่าจะเป็นอ่าอิฐเก่าแก่ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้บูรณะที่ยังเป็นซากยังคงเหลืออยู่เดะนี่แม่นบ่อันนี้เพิ่นมาบูรณะใหม่แล้วเพิ่นก็เก็บซากปรักหักพังส่วนนี้เอาไว้
อันนี้เขาเป็นสีอิหยังวะ
จับ เอ๊ะจับเบิ่งหนัง
ดูใกล้ๆอยู่
จับเบิ่งดิโลหะเก่าแก่นี่
เออลงครับ
เคยเคยเห็นบ่ตั้งแต่ถ้วยหม้อแต่สมัยสุโขทัยอิหยังน่ะบ้านเฮาใบละล้านใบละสิบล้านเห็นบ่อันนี้ก็คือกันล่ะแต่เก่าแต่ก่อนมีมูลค่าหลายปะเฮาเดินทางเบิ่งนะครับโอ้
อันนี้เป็นจารึกเลยบ่เขียนแบบ
จารึกอันนี้
ประวัติบ่เลย
เอามาเขียนใหม่ติ
บ่นะ
โอ้แต่พูดนะโอ้เป็นภาษาขอมพู้นน่ะภาษาบ่แม่นภาษาลาวแล้ว
แม่นแม่น
เบิ่งเด้เบิ่งเด้สาบ่แม่นภาษาลาวแล้วนะภาษาตั้งแต่เก่าก่อนแล้วเบิ่งเบิ่งแม่นบ่เอา
ภาษาธรรมหั้นนะ
ภาษาขอมภาษาหยังไปน่ะแม่นแต่คนสมัยขอมแหม
อืม
ภาษาธรรม
ติน่าเข้าใจบ่บาลีภาษาขอมแหม
จะเป็นภาษาเออแม่น
ก่อนที่
ภาษาของสมัยแต่กี้
อืมก่อนที่จะมีอักษรลาวอักษรไทยเกิดขึ้นมาเนี่ยเพิ่นสิใช้ภาษานี้โอ้นี่ครับพี่น้องครับก็คือสมบัติของชาติที่ยังคงเหลืออยู่นะครับไว้ให้
เขารูปจนเรื่อง
ลูกหลานได้มาศึกษาเรียนรู้เอาจับเบิ่งดิจับเบิ่งดิ
รูปแม่ จับกันจะจับอีก
อันนี้อ่านจั่งใดน้อพี่น้องผู้เพิ่นศึกษาเพิ่นอ่านออกนี่น่ะ
โอ้เป็นภาษา
เนี่ย
คือภาษาเขมรนะ
ภาษาขอมภาษาขอม
ใช้ภาษาบาลี
อืมภาษาขอม
ผู้หญิงจับก็ได้ปะจับได้ไผก็จับ
ก็สิได้อยู่ติ
เขาก็ให้คนรูปหรือว่ารูปไปที่บ่จนเลื่อมเลย
จับได้ดิเดี๋ยวจะจับโดนปึ๊บออกเลย
ห้ามจับ
โอเคจะทำจับ
ห้ามบ่อยู่ดอกจนเหลี่ยมบ่เป็นหยังดอก
โอ้
อ๋อแต่มันในคลิปเด้บ่อี
อืม
ใครสนใจองค์ไหนเป็นพิเศษลองลองเก็บเป็นทำรายงานได้นะครับ
หยังดอก พี่น้องทาง
เดี๋ยวเขามาน่ะย้ายมันแบบ
ทางบ้านเราบ่
อ่ะอันนี้อันนี้ศิลปะอะไรนะ
ต่อไทยนี่
ก็จะบอก
อืมอันนี้อาจจะยากฮะอาจจะได้สีโคตรบองแล้ว ดูสิลักษณะมันเป็นไทรแอดใช่ไหม มีพระพุทธรูปนั่งบนขนดนาคเห็นไหมมีพญานาคข้างหนึ่งเป็นผู้หญิงข้างหนึ่งเป็นผู้ชายอันนี้คือ รัตนตรัย
นักศึกษาบ่นี่
เขามาทัศนศึกษาพี่
อ๋อ มาจากไทยใช่ไหมครับสวัสดีครับมามาจากไทยป่ะครับเนี่ย มามาจากมหาลัยเหรอครับ เออคนไทยคือเฮาบ่ มหาลัยไหนครับ
มา มาทัศนศึกษา
อยู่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 จังหวัดไหนครับเนี่ยสมุทรสาคร
ศิลปากร
ศิลปากร
เฮ้ยกรุงเทพเหรอครับโอ้คนไทยคือกันตัวเนี่ย อืมอืมอืมเราเขาเว้าอีสานเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องแล้วเนาะฟังฮู้เรื่องบ่ภาษาอีสาน โอ้โอเคครับ
บอก บอกเพิ่นได้ว่าเราอยู่อุดร
อืมเขาอยู่อุดร <laughs> โอเคพี่น้องครับเพิ่นเป็นนักศึกษามาจาก
โอเคอุดมครับ <laughs> โอเคอุดมครับ
กรุงเทพ <laughs> โอเค
อ่า อ่าไอ้เนี่ยมหา
โอเคทุกคนครับ
โอเค
ลัยนั้น
ครับ
มหาลัย
ศิลปากร
ศิลปากร
กรอ๋อเขาดังนะ
มาศึกษาเรียนรู้
วิทยาลัยนี้ดัง
คล้ายๆแบบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ใช่
ประตูบานนี้ก็ยัง อันใหม่บ่เนี่ย
อันไม่
มีแต่อันนี้มีแต่อันนี้กับฝั่งนั้นแม่นบ่
สิ่งตัวที่เป็นแก้วนั่นแหละตัวที่เขาอัน อันนั้น
อืม เอาเอาเอาไปเดี๋ยวสิพาน้องลงไปเบิ่งรอบๆจักหน่อยก่อนที่จะไปทางอื่น
ก็ไม่หินเด้ง
เดี๋ยวนี่พาไปทาง
Ça, ça pourrait être euh, tout dire, quoi.
เออ
Moi, c'est, ouais.
ถามมา
ให้ฝรั่งบอก อะไรอย่างนี้เอ้ยพี่นะ
นี่เป็นไหหิน
อันนี้ก็คืออัน
ไหหิน
La prochaine fois,
แบบอันมันเอามาจากอัน
je viens faire
แขวงเชียงขวางก็คือบ้านเอื้อยนี่
เชียงขวาง อ่า
เขาไปยกออก
นะ
เออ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 
มาเลย
ที่เฮาเว้าอะนะ
บ้านเจ้าวะเนี่ย
โดยแม่นละ
เจ้าเคยไปเห็นแต่เทียแล้วบ่ทุ่งไหหิน
ถ้าไปถ้าไปแขวงเชียงขวางอีหลีมันจะเห็นแบบหลายๆเลย
เคยไปหลายเทื่อแล้ว
เออ
หลายๆหินเลย เห็นคืออยู่รูปมันเลยแหละ
อันนี้อันนี้เพิ่นมาเป็นไกด์
ครับ
มันก็จะเป็นแบบภูผา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สบายดี
เอาเอา
สบายดี
อ๋อ เราเป็นคนลาว
เด้เบิ่งชื่อเพิ่นเพิ่นก็มี
สวัสดีครับโอ้อันนี้
เอาสบายดีครับ
มันเป็นหัวหน้าทัวร์
อ่า
บ่
บ่หลวมๆบ่ได้ครับ
ครับอันอันอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นจำลองบ่ครับนี่เอาเอามาของแท้เอา
ฮะ เพิ่นเอาไปน่ะโชว์อยู่ต่างประเทศแล้วอ่าหลังจากอ่าหลังจากโชว์แล้วแล้วเพิ่นเอากลับมาไว้พี่บ่เอาขึ้นเมือน่ะเชียงขวาง
อันนี้มันบ่ครับ เชียงขวาง
อ่า
แต่แต่เป็นไหหินมาจากเชียงขวางเลยแมันบ่ครับ
อ๋อเอาไปสู่
แต่เป็นไหหินมาจากเชียงขวางเป็นไหหินที่ว่ายังอยู่ในความลึกลับที่ว่ายังบ่ได้พ้อความจริงเทื่อ
โอ้ ครับ
อ่าพวกนักค้นคว้าชาวฝรั่งเศสชาวอเมริกา
ครับ
อ่าแล้วก็ชาวญี่ปุ่นที่ว่ามีอ่าทุนมาอันน่ะมาค้นคว้าแต่มันยังอยู่ในอันน่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าบ่ได้พ้อความจริงเทื่อมันมันอยู่ในความลับอยู่ว่าอันน่ะเป็นหยัง
ครับ
อ่าไหหินตัวนี้จึงไปอยู่ทุ่งไหหินหั้น
ครับ
อ่า อ่าน่ะเพราะว่าทั้งๆที่ว่า อยู่ในทุ่งไหหินหั้น
ครับ
อ่าด้วยเหตุผลตัวใดเขาเจ้าจึงว่าสร้างไหหินตัวนี้มาเพราะว่ามันมีตัวปากกว้างและก็ตัวปากมน
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีไหหินสองไหหินที่ว่ามันสูงฮอดอันน่ะสามเมตรเนาะไหหินหนึ่งและอันน่ะหลังจากนั้นแล้วอันน่ะ
ครับ
เขาเจ้าว่าไหหินนี่เอามาไว้เพื่อหยังก็บ่มีไผรู้เอามาเฮ็ดหยังก็บ่มีไผรู้
ครับครับครับ ครับ
แล้วอันน่ะอยู่ในเชียงขวางหั้นนะจะบ่มีหินตัวนี้
ยุ ครับก็ ครับ
แล้วบ่รู้ว่าเอามาแต่ไสแล้วมันเป็นหยังไปอยู่หั้น
ครับ
อ่า
ยังบ่ได้
มี
อ่า
คำตอบ
มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเราจั่งไปสัมภาษณ์ตัวจริงเลย
ยังบ่ได้คำตอบเทื่อ อ่า เจ้า
ขอบคุณนะครับ
เจ้าบ่เป็นหยังเจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังเจ้าขอบใจ เจ้าขอบใจ
ครับ
เจ้าบ่เป็น
แต่เราไปเบิ่งใกล้ๆกันให้ ไปสัมผัสเบิ่งนี่บรรยากาศเบิ่งนี่
เงินไปละ
<laughs> นี่
เงินป้อนเงินป้อนเงิน
เนี่ยไหหินอะไรกระจัดกระจายเต็มอยู่เนี่ยเป็นจั่งซี้เลยเตียซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อลือนามของ
เจ้า
ประเทศลาว
ใช่
ประเทศลาวพร้อมแขวงเชียงขวางพร้อม ถ้าผู้ใดมาลาวต้องเฮ้ยหนึ่งในในตัวเลือกที่จะไปเที่ยวนั่นก็คือทุ่งไหหิน ถ้ามาประเทศลาว ทุ่งไหหินหลวงพระบาง ภูในวัดภูหลายๆหม่อง
ภูจำปาสัก
อืมนั่นแหละ
นี่ดิวัดภูจำปาสักนะพานายไปเบิ่งแม่
อืม ไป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 ชมดิเอาไกด์ไกด์ไกด์
นี่เพิ่นก็คือแกะสลักไม้เนาะทุกคน
ครับ
แกะสลักไม้ในการแบบรวมสถานที่อ่าสำคัญของประเทศลาว
ครับ
อันนี้อยู่ไสนี่
อันนี้คิดว่าอยู่ไส
หลวงพระบางติบ่แม่น
แม่นแล้วนี่วัดเชียงทองตินี่
วัดวัดวัดที่
ตัวเราไป
วัดเชียงทอง
ที่ไปขอหันติ
ตัวเราไปขอพร
เอาไหว้เพิ่น
วัดเชียงทองแม่นบ่
ไหว้เพิ่นจนนี่ก็ได้ตัวเนี่ย
อันนี้ก็คือไม้แต่พุ่นแม่นบ่นี่
บ่ได้
อันนี้
สมัยพุ่นเลยบ่
บ่เขา
เพิ่งแกะ
ธาตุหลวงเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็อย่างที่บอกครับว่าเพิ่นจะแกะสลักไว้ว่า
นี่วัดภูจำปาสัก
นี่ อันนี้ทุ่งไหหิน
ที่ที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของเรา นี่ทุ่งไหหินน่ะเตี้ย
อันนี้
พระธาตุอิงหังปะนี่
เห็นบ่มุ้ยพระธาตุอันนั้นอยู่หลวงพระบางที่เราไปน่ะ
แม่นเหรอ
ที่พี่แขกพาไป
ชื่อหยัง
พระธาตุแตงโมเออที่อลิสาไปกับพ่อแขกน่ะ
แตงโม เออพระธาตุแตงโม
อันเออนี่วัดภู
อันนี้ก็คือน่าจะเป็นบ้านเก่าแก่
ชนเผ่ากะมุหรือเปล่า
เราถึง
ลาวเทิงกันบ่
เป็นอะไรเลยบ่
ลาวเทิงลาวเทิง
อันนี้ก็เขารวมมิตรเลยบ่
ลมมิด
อืม
อันนี้แม่นอันขั้นใดขึ้นวัดภูสีบ่
แม่นแล้วเนาะอืมอืมอืม
โอ้เก่งอ่ะคนแกะเลย
เก่งเก่งคือคนลาวนี่สามารถรู้ได้เลยเตียว่าเบิ่งตรงนี้ปุ๊บเป็นเป็นรูปของแขวงใดวัดใด
อืม
ที่สำคัญตรงใดนี่คือ
วัดเชียงดงเชียงทอง
นี่คือเขาเจ้าเอารวบรวม รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในลาวน่ะ
โดย
เอามาแกะสลักไว้ตรงนี้
อืม
นี่อันนี้วัดภูจำปาสัก
นี่วัดภูจำปาสัก
นี่เห็นบ่
อันนี้ก็พระธาตุแตงโมอีกบัดนี้
คล้ายๆอันตัวอยู่ในหนังอันนาคี
นาคี
มันจะเป็นแนวประมาณนั้นเลย
อ๋อ
เป็นแบบให้เห็นภาพประมาณนั้นหั้นนะ
อืม
อืมอืม
เอาโอเคเลยสำหรับคลิปนี้ก็เลาะชมแล้ว
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างนางเอกก็สิฮ้อนแล้วตัวนี้
ฮ้อน
เป็นจั่งใดสนุกบ่มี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 หมู่มาร่วมทริปสนุกกว่าเก่าบ่
แม่นม่วน ม่วน หมู่สนิท
เพื่อนรักปักใจ
เป็นหลักหักเหลี่ยม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมจะหักเหลี่ยมกันหรือไม่
ฮักแท้เลย
หักแท้บ่
แม่น
แพงกันแท้บ่อันนี้ขนาดบ่แม่นเป็นหมู่ที่อยู่บ้านเดียวกันเด้เป็นหมู่ที่บังเอิญมาเจอกันในตอนเรียนเป็นเป็นหมู่ร่วมรุ่นบ่ ได้เรียนพร้อมกันบ่
บ่ได้เฮียนมีแต่มาเห็นกันแล้วก็
บ่ได้เรียน
ไปพ้อกันอยู่ร้านเหล้าแม่นบ่
บ่เพราะแบบหมู่ต่อหมู่อะนะ
บ่
เนาะแล้วก็เลยกลับมากลายเป็นหมู่ฮักหมู่สนิทกันเลย
อืม
แม่น
มีหยังเบิ่งแยงกันเดี๋ยวอ้ายสิไปเชียงขวางบ้านเจ้าอยู่
เลยไปไปเด้อ
เนาะพาอ้ายไป เออ
สิพาไปอินวันเด้อ
ไปอินเนาะ
ได้ยิน
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาภาพบรรยากาศรวมๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับเพื่อพี่น้องอยากมาผมเชื่อว่าการมาสัมผัสตัวจริงเนี่ยมาสถานที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยจะได้อรรถรสหลายกว่านี้นะครับเพราะว่านี่บางบางพื้นที่แล้วก็บางอีกบางมุมมองเนี่ยบ่สามารถให้ให้เบิ่งได้แต่ว่าผมบอกเลยว่าอยู่ข้างในวัดอ่าพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วนะครับมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของมีค่ามากมายประเมินมูลค่าได้หลายร้อยล้านหลายหมื่นล้านแท้ๆนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับบ่สามารถตีแล้วก็ประเมินราคาได้ครับเพราะว่าของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของเก่าแก่ที่เพิ่นสะสมแล้วก็เก็บมารวบรวมนะครับคล้ายๆหอพิพิธภัณฑ์อยู่อ่าประเทศไทยเฮานั่นแหละครับว่า
เข้าห้องน้ำบ่
มีสมบัติอีหยังที่สำคัญสำคัญเพิ่นก็สิเก็บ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 เข้าไว้นะครับเนาะ
เข้าห้องน้ำบ่เข้า ห้องน้ำบ่เข้าห้องน้ำก่อนออก.